ทำเรื่องเบิกให้ฉันทั้งหมดเลยนะ เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้า
โห เหมือนบริษัทขายของเอาเงินไปให้ผู้จัดการเที่ยวเลยนะคะเนี่ย
ก็โทรตามสิ ไม่งั้นฉันจะอาละวาดให้ลั่นโรงแรมเลย ถ้าเจ้าของโรงแรมเธอเขาแก้ไขปัญหาให้ฉันไม่ได้ วันนี้โรงแรมได้พังแน่
ที่ฉันเรียกทุกคนมาประชุม เพราะว่ารายได้ของบริษัทเราในปีนี้ ยังไม่เติบโตตามที่เราวางไว้ ฉันว่าคู่แข่งของเรามีศักยภาพที่มีประสิทธิภาพสูงมาก ฉันเลยอยากให้ เธอลดเรื่องการไปดูงานที่ต่างประเทศลง
ลดเหรอคะ
ใช่
แต่ตอนนี้ลูกค้าของเราเขาดึงชาวต่างชาติเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ แล้วอีกอย่าง เราก็ไม่มีงบประมาณที่จะจ้างคนต่างชาติเข้ามาช่วยทำงานนี่คะ บิลเลยต้องไปดูงานที่ต่างประเทศ เพื่อจะมาพัฒนาองค์กรของเราไงคะท่านประธาน
แต่ว่าผู้จัดการคะ เราหาข้อมูลทางออนไลน์ก็ได้นี่คะ ไม่เห็นต้องไปถึงต่างประเทศเลย
ใช่ค่ะ หนูเห็นด้วยกับพี่วา เพราะมันจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปเยอะมากเลยนะคะผู้จัดการ
แต่ถ้าบริษัทไม่ทำแบบที่บิลพูด บริษัทอาจจะไปไม่รอดก็ได้นะคะท่านประธาน ถ้าท่านประธานอยากให้บริษัทของเราอยู่ต่อได้ ก็ต้องยอมให้บิลไปดูงานที่ต่างประเทศนะคะ เพื่อองค์กรของเราค่ะ
ค่ะ เอาแบบนั้นก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า แอล เค ที Hotel ยินดีต้อนรับค่ะ
ฉันจะมาเข้าพักสิบวันค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าได้จองห้องพักไว้หรือเปล่าคะ
ไม่ได้จอง <laughs> เป็นแค่โรงแรมเล็กๆ แต่พนักงานเรื่องมากกับลูกค้าแบบนี้ ใครจะอยากเข้าพัก
ขอโทษนะคะ พอดีว่าหนูเป็นเด็กใหม่เพิ่งเข้ามาทำงาน ตอนนี้พวกพี่เขาประชุมกันอยู่เดี๋ยวหนูจะเช็คห้องว่างให้นะคะ
จะเช็คก็รีบเช็คสิ จะให้ฉันรออีกนานไหม
ค่ะค่ะค่ะ มีห้องว่างค่ะคุณลูกค้า ห้องสองหนึ่งหนึ่งค่ะ
ก็แค่นี้แหละ ทำให้มันยุ่งยากไปได้
ขอโทษค่ะคุณลูกค้า
เอากระเป๋าขึ้นไปให้ฉันด้วยล่ะ
ได้ค่ะคุณลูกค้า
ฉันซื้อขนมมาฝากจากสนามบินเลยนะ
สนามบินหน้าปากซอยหรือเปล่าคะผู้จัดการ
เดี๋ยวเหอะ พูดจาแบบนี้ ฉันก็ไม่อนุญาตให้ผ่านฝึกงานหรอก
ขอโทษค่ะ
เออผู้จัดการคะ
ว่า
คือ วากำลังจะทำเรื่องเบิกงบประมาณนะคะ ผู้จัดการได้ออกตั๋วในนามบริษัทหรือเปล่าคะว่าจะได้เบิกให้ทีเดียวเลยท่านประธานเขาเตือนมานะคะ
เออ ฉันลืมไปแล้วมันเบิกได้ โทษที พอดีฉันออกในนามส่วนตัวไปอ่ะ มันเบิกได้ไหม
อ๋อ เดี๋ยววาลองดูให้แล้วกันค่ะ ผู้จัดการเอามาให้วาดูได้ไหมคะ
ได้ได้ ถ้าพรุ่งนี้ไม่ลืมนะ
ค่ะ
อ่ะ ฉันเอาบินเบิกค่าใช้จ่ายที่ไปดูงานต่างประเทศมาให้ด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
ทำเรื่องเบิกให้ฉันทั้งหมดเลยนะ เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้า เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ไปดูงานมันก็ต้องใช้เงิน แค่นี้ไม่เยอะหรอก
โห เหมือนบริษัทขายของเอาเงินไปให้ผู้จัดการเที่ยวเลยนะคะเนี่ย
นี่เธอไม่อยากฝึกงานจบใช่ไหม
บิล
ค่ะท่านประธาน
งานที่เธอไปดูมา ฉันไม่เห็นจะมีอะไรที่เป็นข้อมูลใหม่ให้บริษัทได้เลยนะ
เอ่อ คือ บริษัทที่สิงคโปร์เขาค่อนข้างปกปิดการให้ข้อมูลค่ะ เพราะว่าเขาอยากให้เราไปเป็นลูกค้าเขาก่อน แต่ไม่เป็นไรนะคะท่านประธาน เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้จะบินไปดูงานที่ญี่ปุ่นต่อค่ะ
บิล ฉันว่าเราพักการดูงานไปก่อนดีกว่านะ
แต่เดือนหน้ามีออเดอร์ลูกค้าที่ต้องเสนอนะคะ ถ้าไม่ไปดูงาน แล้วเราจะเอาข้อมูลที่ไหนไปสู้กับบริษัทคู่แข่งล่ะคะท่านประธาน มันจำเป็นจริงๆนะคะ
อ่ะ ก็ได้ ฉันหวังว่ารอบนี้จะได้อะไรดีๆกลับมานะคะ
ได้ค่ะท่านประธาน สวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ไม่ทราบว่ารอบนี้คุณลูกค้าจะมาเข้าพักกี่คืนคะ
สิบวัน
เออ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูขอเช็คห้องให้ก่อนนะคะ เออ ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า ห้องที่พักได้ตอนนี้พักได้แค่ สองสาม วันค่ะ ถ้าคุณลูกค้าอยากพักสิบวันต้องเปลี่ยนห้องนะคะ เพราะว่าสิ้นเดือนลูกค้าเขาจองห้องไว้เต็มหมดแล้วค่ะ
อะไรกัน ยังไงฉันก็ต้องพักที่นี่ให้ได้ ฉันไม่อยากเปลี่ยนห้อง แล้วก็ไม่อยากเปลี่ยนโรงแรมด้วย
ไม่ได้จริงๆค่ะคุณลูกค้า
ต้องทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้ ก็ไปตามพนักงานคนอื่นมา ทำยังไงก็ได้ ให้ฉันเข้าอยู่ที่นี่ได้สิบวัน โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนห้อง
ตอนนี้พนักงานรุ่นพี่ไม่อยู่ค่ะ ไปประชุมที่สำนักงานใหญ่
อีกนานแค่ไหนกว่าจะกลับ
ประมาณ สองสาม ชั่วโมงค่ะ
งั้นก็ไปเรียกเจ้าของโรงแรมมา ฉันจะคุยกับเจ้าของโรงแรม
ต้องขอโทษอีกครั้งนะคะ เจ้าของโรงแรมเพิ่งจะออกไปสักครู่เองค่ะ
ก็โทรตามสิ ไม่งั้น ฉันจะอาละวาดให้ลั่นโรงแรมเลย
เออคือ
โทรสิ
ค่ะ ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ต้องให้อารมณ์เสีย
สวัสดีค่ะ ลูกค้าเก่าที่เคยมาพักสิบวันเมื่อตอนกลางเดือน วันนี้เขาจะมาพักอีกสิบวันค่ะ ค่ะ เขาแจ้งว่าเขาอยากจะคุยกับเจ้าของโรงแรมค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ รอสักครู่นะคะคุณลูกค้า ท่านเจ้าของโรงแรมยังออกไปไม่ไกล ท่านกำลังจะกลับมาค่ะ
ดี แต่ถ้าเจ้าของโรงแรมเธอเขาแก้ไขปัญหาให้ฉันไม่ได้ วันนี้โรงแรมได้พังแน่
ค่ะ
ฉันมาแล้วค่ะ
ท่านประธาน
บิว
นี่ นี่โรงแรมของท่านประธานเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ ฉันมีธุรกิจหลายอย่างนะ ทั้งร้านอาหาร บริษัท แล้วก็โรงแรมที่เธอมาพักนี่ไงล่ะ
ขอโทษนะคะ บิวแค่มาพักระหว่างรอไปดูงานที่ต่างประเทศนะคะ
โกหก พนักงานของฉันบอกว่า เมื่อตอนกลางเดือน เธอก็มาพักที่นี่ แต่เธอบอกกับฉันว่าจะไปดูงานที่สิงคโปร์ เธอโกหก
เอ่อท่านประธานคะ
เธอรู้ไหมบิว ที่ผ่านมา ฉันให้โอกาสเธอมาตลอด พอฉันเชื่อ ว่าเธอจะสามารถพัฒนาองค์กรไปกับฉันได้ แต่เธอกลับเลือกที่จะหาประโยชน์ให้ตัวเอง ต่อไปนี้ เธอไม่ต้องไปทำงานที่บริษัทอีกแล้ว ฉันจะเอาเรื่องเธอให้ถึงที่สุด ข้อหายักยอกเงินบริษัท
หมายความว่าไงคะท่านประธาน
ก็หมายความว่า ฉันไล่เธอออกไง
ฮะ ไล่ออก ไม่นะคะท่านประธานบิวขอโทษนะคะท่านประธานอย่าไล่บิวออกเลยนะคะ ท่านประธานคะท่านประธาน โอ๊ยแล้วแบบนี้ฉันจะทำยังไงเนี่ย โอ๊ย
เออไม่ทราบว่าคุณลูกค้ายังจะเข้าพักอยู่ไหมคะ
ไม่พักแล้วโอ๊ย โอ๊ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที